เอาอีกแล้
มาถึงทางแล้วเด้อ
ว
มา
เอา
19
ทำไมล่ะ 19หยิบ19มาเลยผมบอกว่าไงเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยอีหยัง เออ
791ของลุงป๋อง619
โอ้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะทุกคน
อีหยังล่ะมัน
ดูนะก็
งวดที่แล้วลุงป๋องหยิบมา
เป็นไงล่ะเป็นไง
209
9 209
209
920
920
หยิบมาในปก
อ่ะงวดนี้ 619โอ้มาถึงทางเหรอ
มา หมดแผงแล้วตอนนี้ หมดแผงหมดแผง
เนี่ย หมดแผงแล้วเรียก
เรียงแผง
หมดแผงเกลี้ยงแผง
แผงแล้วเกลี้ยงแผงแล้ว
เนี่ยนะที่ยิบเชียร์เลขดังเขา
33619
โอ้
เชียร์เลขดัง
เชียร์เลขดัง
บ่
วันหนึ่ง ก็ถือว่ามันอยู่ในอาจารย์แม่อยู่ก็เลยบัดคิดมา
ครับ
อยู่ในอาจารย์แม่แต่ถามว่ามันจะโกหกบ่โกหกบ่ฮู้
ครับ
คือเบื้องต้น
ครับ
อาจารย์แม่ปีนี้ ต้นปีเนาะ
ครับ
ตัวเลขเขาให้มาหมดแล้ว
ครับ
ถ้าแปลปกถามว่า ลุงป๋องแปลปกบอกมาบ่แมนหรอกกองฉลากเขาให้มาแล้ว
โอ้ครับ
2568กับวันที่1คือ01ก็มันครบองค์แล้วนะ
ครับ
ครบองค์เลย
ครบองค์แล้ว
คือไม่ใช่ลุงป๋องแปลหรอกมันอยู่เลขอยู่ในปก
ครับ
เพียงแต่ว่าไปจับเอา
ครับ
มันเพราะถือว่าเป็นเลขยากอยู่แต่ว่าเขาให้มาแบบนี้เรา จะเอาแบบไหนจะเอาแบบเลขเหลือเขาที่ไม่ออกไม่ให้เห็นหรือจะเอาเลขที่เขาโชว์
ครับ
มีสองประเด็นสองประเด็นพูดให้ฟังก่อน แล้วก็แปลแล้วล่ะแปลละ
อ่ะ
อ่ะแปลแล้ว
สำหรับปกละลุง
สำหรับแปลปกไว้แล้ว
สำหรับปกเนาะ
มันเหมือนกับไม่ได้แปลหรอกเพราะว่าเขาเขียนให้มาแล้วนี่คือ
โอ้ครับ
2568 2568
อืม ครับ
วันที่1คือ01
ครับ
อืม
เนาะอันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ละเบื้องต้นใครจะชอบ16หรือ116ก็วันครูเนาะ
ครับ
ครับ
มันดังทีนี้ก็ถ้าไปหลบ19ก็ได้อย่างเนี้ย
โอ้ที่มาของเลขดัง
ครับ
เลขดังที่มาของเลขดังคือ16 19คือตัวเดียวกัน
อ๋อ
แต่ถ้าจะแซงทางโค้งคือวันเด็กวันที่11แค่นั้นเอง
ครับ
ก็แปลปกก็อยู่ประมาณนี้ละ นี่ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ 3349
แคปตัวนี้ไปเลย
บ้านครับบนแล้ว
แคปทั้งความฝัน
แล้วก็อาจารย์
3349
อาจารย์แม่กับวันนี้คือเขียน
แม่
จานแม่อยู่ด้านล่าง
ฝันก่อน
ครับ
อาจารย์แม่ก็จับเอาเองก่อนเนาะ
อาจารย์แม่ก็จับก่อนปกติหลักการง่ายๆคือก็ คงจะเซตแบบ
อืม
ให้ผ่านตัวกลางหน่อย
ครับ
ครับโอ้ให้ผ่านตัวกลาง
ๆยังไง
6 กับ 9อยู่ในนั้นเลย
ใครจะเอาแบบนี้ก็เอาไป91 5 95 92มันก็ดังไปหมดแล้ว
ครับ
เลขพวกนี้มันดัง
อืม
91 95
เอาจับเอาในนี่แหละเนาะ
80ก็น่าจะดัง
แต่ต้องให้มี9
ก็น่าอยู่ในนี้น่าจะดังทุกตัวแล้วล่ะ
ครับ
น่าจะเป็น
90 91นี่ก็ดังเลยครับ
16มันก็วันอาจจะ <laughs> มันแม่ไอ้วันครูก็ไม่ดังไปหมดแล้ว
98
อืม
แต่เขาจะออกตัวไหนเดี๋ยวเขาว่ากันอีกเดี๋ยว
ส่วนเลขฝันก็
ก็แยกเอา มันจะใช่หรือเปล่าไม่รู้มัน
3349
เป็นเลข
ถ้าจับในเลขฝันก็จะได้34
34 39
39
แล้วแต่ชอบอ่ะ
49 แล้วก็33
ใช่ครับแค่นั้นเอง
แต่ถ้าเรามาวิเคราะห์ดูตัวเลขของเลขฝันก็ ดูลักษณะของ ปกฉลากเขาก็บ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะเบิ้ลสูงมาก
อืมครับ
อ๋อครับ
เบิ้ลสูงอ่ะไม่เบิ้ลท้ายก็เบิ้ลหน้าหรือหาบไปเนี่ย
ครับ
ครับ
สูงมากแต่ส่วนมาก ถ้าเขารูปเขาให้มาเป็นลักษณะงูสองตัวมีอะไรอยู่กลางอันนี้ก็กล่องสองกล่อง แล้วก็อยู่ประมาณนี้ส่วนมากมันจะออกเบิ้ลอ่ะหวยจะออกเบิ้ล แต่ผมคาดการณ์ว่าหวยจะเป็นเบิ้ลงวดนี้ แต่ยังไม่รู้ว่าตัวไหนนะ อยู่ในอาจารย์แม่จะเป็นเลขเบิ้ลไปหมดเลย
ครับ
เบื้องต้น
99นะครับ
ผมเดาว่าเป็นเบิ้ลหวยงวดนี้
ถ้าเบิ้ลก็99
นะประมาณนี้แหละประมาณ
33 ก็ได้นี่ไง
33ก็ได้เนาะ
3 4 4 5 5 6แล้วแต่ชอบอ่ะ
หรือใครที่ชอบ
คือถ้าเบิ้ลเราก็ย้ำจุดถ้า1 1ก็คือ1 1วันเด็กไปเลยแบบนี้
ครับ
ครับ
3 1 1 0 1 1อะไรก็ไปประมาณนี้ไปเลย
16นี่ก็ได้เนาะ
1 6 1 6ก็6
วันครู
1 1หรือ
ครับ
6 6 ก็ได้แบบนี้แล้วแต่
611 66
ครับ
ครับ
1 6 6ก็ว่าไปแล้วแต่ นี่ผมเดาว่า ตามที่เคยเจอรูปมาเนี่ยรูปแบบนี้ส่วนมากก็จะบอกนามว่าเบิ้ลหวยน่าจะเบิ้ล ประมาณนี้ละนะ โอเคเนาะประมาณนี้ละ
ครับผม
โอเคขอบคุณลุงป๋องครับ
ครับโอเคครับขอบคุณลุงป๋องครับผม
จ้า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 
ครับสวัสัดีครับ
คร บครับนี่วันที่แล้ว
งวดที่แล้วก็เต็งเต็ง6 2
02602
ที่แต่มันกลับ
ตัวเดียว
มันกลับ
ครับ
6กับ
ครับ
หัว
ตัวเดียว
ทีนี้
เป็น9
งวดนี้เขาจะซ่อนอะไรเขาจะหลอกเราหรือเปล่าตัวเลขอะ
ครับ
มันมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือว่า ถ้าจะฉีกทางโค้งฉีกอาจารย์นะเพราะว่างวดนี้มัน งูเข้ามาสองตัวนะ
ครับ
อืม
งูนี่คือปีมะเสง
เป็นงูเนาะ
บางครั้งเขาก็ตัวเลขอาจจะหลอกหรืออะไรไม่รู้
ครับ
แต่ผมเดาว่าบางครั้งรูปนึงเขาจะสอบบอกว่าเลขมีโอกาสที่จะเบิ้ลหาบ หรือเบิ้ลหน้าอยู่ประมาณนี้ นี่แหละไฮไลท์มันจะอยู่ตรงงูนี่เราต้องตีโจทย์ให้แตกว่างวดนี้เขาจะเล่นอะไรเล่นเบิ้ลหรือเปล่าเบิ้ลนี่ตัวเลขเราต้องหาใส่เอาใหม่แล้วแบบนี้
ครับ
ครับ
งูสองตัว
ความหมายคืออาจจะไม่ใช่ตัวที่เราเห็นอยู่ในปก
อืม
ครับ
หรืออาจจะเป็น งูสองตัวอาจจะเป็น6 6ก็ได้แบบนี้ ว่าจะมีกล่องอะไรแบบนี้มันจะเปลี่ยนแนวทางไปเลย
อืม เพราะว่า งูปีที่แล้วมันเป็น6
อืม
โอ้มันเป็น9
9
มันจะแล้วเป็นมะโรงงูใหญ่
ครับ
เป็นเลข9ก็ออกเกียรติ9ใช่ไหม
ครับ
อันนี้งูเล็ก อาจจะเล็กลงมากับหัวกับหางเป็น6หรือเปล่าแบบนี้
ครับ
ปีนักษัตริย์ปีที่6
อ่า
เราก็เลยว่า โอ้ระวังหน่อยเลขงวดนี้ แต่บางใครฝันแม่นก็เอาตามนั้นไปก่อน แต่ตามอาจารย์แม่เต้ทีนี้ก็ ผมนั่งดูที่เราแปลเราเขียนไม่หมดแล้วทีนี้มันก็จะมีปัญหากับกล่อง กับงูนี่ละ ถ้าเป็นเบิ้ลหามนี่ก็ต้องตีไปเป็นตัวเลขตัวใหม่
อ๋อครับ
คือแต่เลขบนอาจจะมีโอกาสที่ จะมาออกเลขล่างก็ได้แบบนี้เลขตัวเก่าอาจจะมา
ครับ
อยู่ประมาณนี้แนวทางเราอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เขียนอะไรเขียนแต่อาจารย์แม่
ให้ไปตีเอา
เรื่องฝันจะเอาหรือเปล่าฝันก็เกี่ยวกับเลขเก้าแล้ว
บอกลุงฝันแล้ว
อันนี้
ก็ฝัน
อันนี้ลุงแปลแล้ว
มีแปลแล้ว
แปลแล้วต้องจับคู่โอ้ยังไม่
แต่ยังไม่เขียน
แต่ยังไม่จับ
แต่ถามว่าจะเขียน
จับ
เลขฝันดีกว่ามั้ง
ก็แล้วแต่ลุงครับ
เอาเขีย นเลขความฝันไปด้วยก็ได้ครับ
ก็ฝันเกี่ยวกับเลขเก้าเยอะแต่ไม่รู้ว่าเก้าอะไร
ครับ
อืม
แต่เมื่อคืนฝันแปลก
ครับ
พอเราจะแปลตามฝันมันก็แปลเป็นตัวเลขกินเก้าอะไรแบบนี้ แต่ทีนี้เมื่อคืนฝันอะไรเนาะฝันว่า ไปโรงพยาบาล หรืออะไรเนี่ยหมอก็ให้อยู่3 คน
ครับ
นอนเตียง นอนดูอาการ3 คน
ครับ
ก็เลยก็ไม่ใช่อะไรก็มาแวบหนึ่งก็ฝันว่ารถยาริสอีก
อ่า
นี่ครั้งที่สองก็ฝันยาริสวันนั้นออก43เนาะ
สาม สี่เก้า
ฝันว่ามัน ตรงท้ายมันน่ะ ตรงท้ายมันไอ้ มันกระโดนชนเป็นรูอ่ะ
ครับ
เลยมันจะเกี่ยวกับรถหรือเปล่า แต่ว่าเลขฝันเราก็โอเคประมาณหนึ่งเนาะ เอาเลขฝันเป็นเกณฑ์ไปก่อนแล้วมั้ง
เอาฝันไปก่อนครับเดี๋ยวคำนวณ
ฝันไปก่อนตัวเลขยังไม่ได้เขียน
อย่างน้อยลุงจะเขียนฝันแต่งวดที่แล้วแกก็ฝันนะ ที่แกเขียนนะ
แล้วก็ฝัน 620
ฝัน
ได้ครับ
เพราะมันเป็นตัวเลขผมเลย มานั่งคิดว่าถ้ามันเป็นตัวเลขเราก็เขียนไปตามฝันนะ
ครับ
แต่ส่วนคำนวณที่ลุงแปลออกมาให้เนี่ย
แล้วยังไม่ได้เขียนเท่าไหร่
ยังไม่ได้เขียนใครอยากจับก็จับใน
ใครอยากจับก็จับไปก่อนได้ อาจารย์แม่แก
อาจารย์แม่ไปก่อน
ครับ
ฝันนะอันนี้เลขฝันนะ
อันนี้
ใครชอบก็จัด
ครับ
ไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นนะ
ครับ